ครับ นี่ก็จะเห็นว่านะครับนะ เดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับนะ ว่าทำยังไงครับ ผมเพิ่งตัดหญ้าเสร็จผมมาถึงนี่ครับ เราเลยมีโอกาสครับ นึกออกครับ เพราะว่าเกษตรกรหลายคนครับที่ว่ายังหลงทางอยู่ครับ ผมจะเริ่มจากการที่ว่าแนะนำให้ดูนะครับนะ อันนี้คือใยมันนะครับนะ ใยมัน อันนี้คือส่วนนี้นะครับ ที่ว่ามีการรัดของต้นปาล์มอยู่ รัดของโคนครับนะ เราต้องช่วยขยายในส่วนนี้นะครับ ส่วนที่เป็นใยเป็นรกนี่ครับ เพราะว่าถ้าไม่นั้นต้นมันก็โตช้าครับ ใหญ่ช้า เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนสังเกตฟังนะครับนะ ฟังเสียงเลยว่าใยนี่มันรัดอยู่สักเท่าใดนะครับ ครับ จะมีเสียงครับ ได้ยินเสียงครับ ว่ามันตึงอยู่ ต้นมันก็อยากอีขยายครับ แต่ว่าคือมันติดใยนี้อยู่ ก็คือต้องรอเวลาครับ ให้ใยนี้มันพุก ถึงทีนี้เรามาช่วยมัน ในการที่ว่าให้หัวพุดมันโตครับ แล้วมันจะสูงช้าครับปาล์ม ครับ จะสังเกตว่าจะได้ยินเสียงนะครับนะ ว่าทุกคนได้ยินเสียงครับ พอยอดต้นปาล์มเองนะครับนะ มันรอเวลา รอโอกาสที่ว่าพุ่งขึ้นไปโตนะครับ ครับ ถ้าเราไม่ช่วยมันก็มันเจ๊ครับ ก็ปัจจุบันนี้นะครับนะ ราคาปาล์มก็คือมันทะลุเป้าขึ้นแล้วครับ ครับ ก็ขอฝากนะครับนะ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้ว่าเป็นประโยชน์กับคนที่สนใจแล้วก็คนที่ปลูกปาล์มนะครับนะ ครับ ไปลองทำกันเลยได้ครับ ครับผม คลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับ สวัสดีครับ